ท่านผู้ชมคะที่เด็กจิ๋วจะเซอร์ไพรส์เจน่าเฮโร่ค่ะ T-Rex บุกแล้ว T-Rex บุกแล้ว
นี่คือมันขาน้องพิมมากเลยเนียนมากเลยอ่ะ
เหมือนว่า เมื่อกี้เอารูปให้อาโกดูอาโกบอกว่าน้องพิมขี่ไดโนเสาร์แล้วบอกไม่ใช่ค่ะน้องพิมอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวนะจะลงไปตื่นเต้นเลยเหรอ
ก็เห็นรูปแล้วอ่ะ
เหรออ่ะลุยเลยเจียว
นี่นี่ตอนแรกนึกว่าเนี่ยขาน้องพิมไง
กัดเลยกัดคุณฮีโร่เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ให้เราเช็ดให้เราเช็ดหัวก่อน หัวยังเปียกอยู่เลย
เฮ้ยเล่นเกมวิ่งหนีไดโนเสาร์กันไหมว้าวิ่งหนีไดโนเสาร์
เฮ้ย
อ้า
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวให้กล้องหันเดี๋ยวให้กล้องดูให้กล้องดูหันเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น ยกเท้ายกเท้าขึ้นมาข้างหลัง ยกเท้าขึ้นมาข้างหลังยก
ไหนให้ดูข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอ
ยกเท้าหนึ่งข้าง
ไหน ไหนคะอะไร
ยกเท้า
อ่ะกัดเฮโร่เลยเจียว
ข้างหลังเหมือนก้นมัน น่ารักไหม ตอนแรกเนียนมากเลยนึกนึกว่าตอนแรกนึกว่านี่ขาน้องพิม
มีมีรูอะไรด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
เออไปเซอร์ไพรส์กัน เฮ้ยเดี๋ยวหนูต้องใส่รองเท้าแตะก่อนรองเท้าแตะหนูอยู่ไหน
รู้ไหมตอนแรกที่นั่นนึกว่ายังไงตอนแรกเจน่านึกว่าไอ้นั้นมันเป็นแค่ใส่ลมไปเฉยๆแล้วรถมันก็ขี่
นึกว่าสีน้ำเงินเป็นขาของพิมใช่ป่ะ
เห็นแค่ในรูปอะ
แต่เดินได้
อ๋อเจียวดูต้องพยายามบังคับหน้ามันให้ส่ายไปส่ายมาด้วยให้มันเหมือนมีชีวิตอะไหนสิ
เฮ้ยหน้าหน้าหน้าไม่ต้องถ่ายเยอะหน้าหน้าหันไปแค่ซ้ายขวาพอ
อันนี้สอนวิธีการควบคุมไดโนเสาร์สิคะทำไงคะ
เฮ้ยน้องน้องพิมพ์ยาระวังเหยียบกิ่งไม้เดี๋ยวแตก
แล้วเลี้ยวซ้ายทำไงคะเด็กจิ๋วคะ
ก็ ทับแบบนี้
เฮ้ยอันนี้เลี้ยวขวา
เฮ้ยนั่นมันเลี้ยวขวา
อ่ะปึ๊บเลี้ยวซ้าย
อ่าเดินหน้าทำไงครับเดินหน้า
เดินเดินนะก็ขยับไปเฉยๆเลย
เบรกอะคะ
เบรกก็ปึ๊บแบบนี้
อ๋อ
จะทำให้ไปก็จับขาสองข้างปึ๊บปึ๊บแบบนี้
อ่าไม่ต้องขาเอามือจับขาด้วยคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอลงนี้นิดนึงนะ
T-Rex บุกแล้วช่วยด้วย
ไหนหันหน้ามาทีเล็กเหรออ่าไหนอ๋อนี่เบรกเบรกอ่ะเดินหน้าทำไงคะเดินหน้า เดินหน้าค่ะ
ปึ๊บแบบนี้
โอ้โหทีเล็กเดินก้นบิดมากนะคะขอบอกว่าทีเล็กก้นบิดมาก
หยุด
ทีเราก็ใส่ได้นะเอามา
หยุด
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะใส่ได้แต่ว่าขาจะขึ้นมาหน่อย
ขา
เอ้ยคุณคุณคุณท่านี้ไหม
อะไร
ถ้าหยุดรับเตย
อ่ะกระเป๋าเสร็จจบคลิปยังกระเป๋าผมก่อน
จุลศิเวอร์ หยุดหยุด
อ๋อ
ที่น่ารัก
เรื่องอันนั้นใช่ไหม
Jurassic World อะที่หยุดแรปเตอร์หยุด
อ๋อเหรอ
เออ
หยุด
เอ้ยนี่มันอยู่ raptor นี่มัน T-Rex นะ
น่าน่าจะน่าจะหาเพื่อนที่มาใส่สักสี่สักสี่ห้าคนเออสี่คนสี่คนแล้วก็ หยุด
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย